ฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ คู่ที่ หนึ่ง เป็นการเจอกันระหว่างอาเซอร์ไบจาน ยู สิบเก้า พบกับไอร์แลนด์ ยู สิบเก้า สถิติของทางด้านอาเซอร์ไบจาน ยู สิบเก้า เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ เจ็ด แพ้ สิบเอ็ด ยิงประตูได้ สิบสี่ ประตูเสียประตู สามสิบหก ประตู ผลต่างประตูที่ติดลบแสดงให้เห็นว่าอาเซอร์ไบจาน ยู สิบเก้า มีปัญหาในเกมรับและเกมรุกไม่สามารถทำประตูได้มาก และเสียประตูเยอะ ซึ่งบ่งบอกถึงความเปราะบางในการป้อง ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยิงประตูได้ สอง ประตูเสียประตู สิบห้า ประตู ผลงานใน ห้า นัดหลังสุดดูแย่ลงกว่าเดิม พวกเขาเสียประตูเฉลี่ย สาม ประตูต่อนัด และทำได้เพียง สอง ประตูทำให้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงการฟอร์มที่ตกลงอย่างชัดเจน มาต่อที่ทางฝั่งของไอร์แลนด์ ยู สิบเก้า เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ หก ยิงประตูได้ ยี่สิบแปด ประตูเสียประตู สิบหก ประตู ผลต่างประตูที่เป็นบวกบ่งบอกว่าไอร์แลนด์ ยู สิบเก้า มีความแข็งแกร่งในเกมรุกและเกมรับดีกว่านอกจากนี้ยังมีการชนะถึงครึ่งหนึ่งของจำนวนเกมที่ผ่านมา ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ยิงประตูได้ สิบเอ็ด ประตูเสียประตู สี่ ประตู และงาน ห้า นัดหลังสุดของไอร์แลนด์ ยู สิบเก้า ค่อนข้างน่าประทับใจพวกเขาชนะ สาม นัด และยิงได้ถึง สิบเอ็ด ประตูแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในเกมรุกขณะที่เสียประตูเฉลี่ยน้อยเพียงนัดละ ศูนย์จุดแปด ประตู สถิติการพบกันของทั้งสองทีม ไอร์แลนด์ ยู สิบเก้า เคยชนะอาเซอร์ไบจาน ยู สิบเก้า ทั้งสองครั้งที่พบกัน ซึ่งอาจบ่งบอกถึงความได้เปรียบทางจิตวิทยาในการเจอกันครั้งต่อไป การประเมินโอกาสชนะในรูปแบบเปอร์เซ็นต์สามารถคำนวณคร่าวๆ จากสถิติล่าสุดและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีม ดังนี้ ไอร์แลนด์ ยู สิบเก้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาเซอร์ไบจาน ยู สิบเก้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นจากข้อมูลที่มีโดยผลการแข่งขันจริงยังคงขึ้นอยู่กับสถานการณ์และฟอร์มการเล่นในวันแข่ง คู่ที่ สอง เป็นการเจอกันระหว่างอิตาลี ยู สิบเก้า พบกับมอนเตเนโกร ยู สิบเก้า สถิติของทางด้านอิตาลี ยู สิบเก้า ลงเล่น ยี่สิบ นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ สี่ มีความสามารถในการทำประตูที่ดี ยิงได้ สี่สิบแปด ประตูเสีย ยี่สิบสาม ประตู โดยเฉลี่ยการทำประตูที่ สองจุดสี่ ต่อเกม และเสียประตูประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ต่อเกม ซึ่งบ่งบอกถึงเกมรุกที่มีประสิทธิภาพและเกมรับที่แข็งแกร่งพอสมควร ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบสอง ประตูเสีย สิบสอง ประตู ซึ่งบ่งบอกถึงการเล่นในช่วงนี้ที่ไม่โดดเด่นนัก โดยเฉพาะการเสียประตูที่สูง เฉลี่ย สองจุดสี่ ต่อเกม มาต่อที่ทางฝั่งของมอนเตเนโกร ยู สิบเก้า ใน ยี่สิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ สิบ ทำประตูได้ สามสิบเอ็ด ประตูเสีย ยี่สิบแปด ประตู โดยเฉลี่ยการทำประตูที่ หนึ่งจุดห้าห้า ต่อเกม และเสียประตูประมาณ หนึ่งจุดสี่ ต่อเกมแสดงให้เห็นถึงเกมรุกที่ไม่แข็งแกร่ง เท่ากับอิตาลีและเกมรับที่มีจุดอ่อน ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ ยิง ได้ ห้า ประตูเสีย เก้า ประตูสถิติล่าสุดของพวกเขาชี้ให้เห็นว่าฟอร์มการเล่นกำลังอยู่ในช่วงที่ไม่ดีและเสียประตูค่อนข้างมาก สถิติการเจอกันของทั้งคู่เจอกัน สาม ครั้งอิตาลี ยู สิบเก้า ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แสดงถึงการได้เปรียบอย่างชัดเจนของทีมอิตาลี เพื่อให้ได้การประเมินโอกาสที่แม่นยำสำหรับแต่ละทีมเราจะนำข้อมูลสถิติ และฟอร์มการเล่นที่ผ่านมามาวิเคราะห์อย่างคร่าวๆดังนี้ จากสถิตินี้จะพิจารณาโอกาสของแต่ละทีมดังนี้ อิตาลี ยู สิบเก้า มีฟอร์มโดยรวมที่ดีกว่ามอนเตเนโกร ยู สิบเก้า และสถิติการเจอกันที่เหนือกว่า มอนเตเนโกร ยู สิบเก้า มีฟอร์มล่าสุดที่ไม่ดีนัก และมีแนวโน้มเสียประตูมาก การประมาณโอกาสชนะ อิตาลี ยู สิบเก้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มอนเตเนโกร ยู สิบเก้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นจากข้อมูลที่มีโดยผลการแข่งขันจริงยังคงขึ้นอยู่กับสถานการณ์และฟอร์มการเล่นในวันแข่ง คู่ที่ สาม เป็นการเจอกันระหว่างนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ ยู สิบเก้า พบกับเดนมาร์ก ยู สิบเก้า สถิติของทางด้านนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ ยู สิบเก้า เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ สิบห้า ยิงประตูได้ สามสิบสาม ประตูเสียประตู สามสิบแปด ประตูฟอร์ม โดยรวมถือว่าไม่ดีเนื่องจากมีการชนะเพียง สอง นัดจาก ยี่สิบ นัดทำให้ทีมนี้มีโอกาสน้อย ในการชนะจากฟอร์มที่ผ่านมาทีมมีปัญหาด้านการป้องกัน เพราะเสียประตูมากกว่า หนึ่งจุดห้า ประตูต่อเกม ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยิงประตูได้ศูนย์ประตูเสียประตู เก้า ประตูฟอร์มล่าสุดถือว่าล้มเหลวอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ยิงไม่ได้ใน ห้า นัดหลังสุดและเสียประตูถึง เก้า ลูกอาจจะมีปัญหาในแนวรุกและแนวรับ มาต่อที่ทางฝั่งของเดนมาร์ก ยู สิบเก้า เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ สี่ ยิงประตูได้ สี่สิบแปด ประตูเสียประตู ยี่สิบเจ็ด ประตู ฟอร์มของเดนมาร์กดูดีกว่าอย่างชัดเจน มีการชนะ สิบเอ็ด นัดจาก ยี่สิบ นัด และยิงประตูได้ถึง สี่สิบแปด ประตู การเสียประตูอยู่ในระดับที่ไม่สูงมาก และยังทำประตูได้มากกว่าอีกด้วย ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูได้ สิบ ประตูเสียประตู หก ประตูฟอร์มของเดนมาร์กในช่วงนี้ยังค่อนข้างดีแม้จะมีการแพ้หนึ่งนัดแต่ทีมยังทำประตูได้หลายลูกฟอร์มโดยรวมยังดูแข็งแกร่งกว่าทีมคู่แข่ง สถิติการเจอกันของทั้งคู่ ห้า ครั้งจากการเจอกัน ห้า ครั้งที่ผ่านมาผลการแข่งค่อนข้างสูสี แต่เดนมาร์กดูจะมีความได้เปรียบในภาพรวมของฟอร์มในระยะยาว เพื่อให้ได้การประเมินโอกาสที่แม่นยำสำหรับแต่ละทีมเราจะนำข้อมูลสถิติ และฟอร์มการเล่นที่ผ่านมามาวิเคราะห์อย่างคร่าวๆดังนี้ จากสถิตินี้จะพิจารณาโอกาสของแต่ละทีมดังนี้ เดนมาร์ก ยู สิบเก้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มโดยรวมแข็งแกร่งกว่า นอร์เทิร์นไอร์แลนด์ ยู สิบเก้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มไม่ดีและเสียประตูมาก เสมอ สิบเปอร์เซ็นต์ อาจเกิดได้ถ้าทั้งสองทีมเล่นในวันที่ไม่ดี นี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นจากข้อมูลที่มีโดยผลการแข่งขันจริงยังคงขึ้นอยู่กับสถานการณ์และฟอร์มการเล่นในวันแข่ง คู่ที่ สี่ เป็นการเจอกันระหว่างเซอร์เบีย ยู สิบเก้า พบกับเบลารุส ยู สิบเก้า สถิติของทางด้านเซอร์เบีย ยู สิบเก้า เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ เก้า ยิงประตูได้ สามสิบห้า ประตูเสียประตู สามสิบหก ประตู สถิตินี้แสดงให้เห็นว่าเซอร์เบีย ยู สิบเก้า มีผลการเล่นที่ยังไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะในด้านเกมรับที่เสียประตูเฉลี่ยเกือบ สอง ประตูต่อเกม ซึ่งอาจจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เสียคะแนนในหลายๆ นัด ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม ยิงประตูได้ สิบ ประตูเสียประตู สิบเอ็ด ประตู ผลงานในช่วง ห้า นัดหลังสุดถือว่าดีขึ้นในด้านเกมรุกที่สามารถทำได้เฉลี่ย สอง ประตูต่อเกม แต่เกมรับยังคงเสียประตูในระดับที่สูงแสดงให้เห็นถึงความไม่สมดุลในเกมรับและเกมรุก มาต่อที่ทางฝั่งของเบลารุส ยู สิบเก้า เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ หก เสมอ แปด แพ้ หก ยิงประตูได้ ยี่สิบเก้า ประตูเสียประตู ยี่สิบเจ็ด ประตู เบลารุส ยู สิบเก้า มีการเล่นที่ค่อนข้างเสมอตัวมีความมั่นคงในการป้องกันได้ดี ซึ่งเสียเพียง ยี่สิบเจ็ด ประตูจาก ยี่สิบ นัด ทำให้เห็นว่ามีเกมรับที่เหนียวแน่นกว่าเซอร์เบีย ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม ยิงประตูได้ สิบ ประตูเสียประตู สิบเอ็ด ประตู ผลงานในช่วง ห้า นัดหลังสุดถือว่าดีขึ้นในด้านเกมรุกที่สามารถทำได้เฉลี่ย สอง ประตูต่อเกม แต่เกมรับยังคงเสียประตูในระดับที่สูงแสดงให้เห็นถึงความไม่สมดุลในเกมรับและเกมรุก สถิติการเจอกันของทั้งคู่ทั้งสองทีม เคยพบกันสองครั้ง และเป็นเบลารุส ยู สิบเก้า ที่ชนะทั้งสองครั้งแสดงให้เห็นว่าเบลารุสมีความได้เปรียบเมื่อเจอกับเซอร์เบีย จากสถิติและการวิเคราะห์เราสามารถคาดการณ์ความน่าจะเป็นของผลการแข่งขันได้ดังนี้ เบลารุส ยู สิบเก้า จากสถิติการเจอกันในอดีตและเกมรับที่แข็งแกร่งกว่ามีโอกาสชนะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เซอร์เบีย ยู สิบเก้า ถึงแม้จะมีเกมรุกที่ทำประตูได้ดีแต่เกมรับยังคงมีปัญหา จึงมีโอกาสชนะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเสมอ เนื่องจากเบลารุสมีแนวโน้มเสมอค่อนข้างบ่อย ใน ยี่สิบ นัดหลังสุด แปด นัดเสมอ โอกาสที่จะเสมอในเกมนี้จึงมีสูงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นจากข้อมูลที่มีโดยผลการแข่งขันจริงยังคงขึ้นอยู่กับสถานการณ์และฟอร์มการเล่นในวันแข่ง คู่ที่ ห้า เป็นการเจอกันระหว่างนอร์เวย์ ยู สิบเก้า พบกับเอสโตเนีย ยู สิบเก้า สถิติของทางด้านนอร์เวย์ ยู สิบเก้า เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ แปด ยิงประตูได้ สามสิบห้า ประตูเสียประตู ยี่สิบแปด ประตู ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงประตูได้ เจ็ด ประตูเสียประตู หก ประตู นอร์เวย์ ยู สิบเก้า แสดงให้เห็นถึงความสม่ำเสมอ ในระดับหนึ่งแม้ว่าชนะได้เพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบ นัดหลังสุดแต่ก็มีความสมดุลในเรื่องของการทำประตูและเสียประตูรวม ถึงมีแนวโน้มที่จะแข็งแกร่งขึ้นใน ห้า นัดหลังแม้จะมีการพ่ายแพ้บ้างแต่โดยรวมแล้ว ยังเป็นทีมที่ มาต่อที่ทางฝั่งของเอสโตเนีย ยู สิบเก้า เล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สิบหก ยิงประตูได้ ยี่สิบเอ็ด ประตูเสียประตู สี่สิบสี่ ประตู ผลงานการเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ ยิงประตูได้ เจ็ด ประตูเสียประตู สิบ ประตู เอสโตเนีย ยู สิบเก้า มีสถิติที่ค่อนข้างย่ำแย่ในช่วง ยี่สิบ นัดหลังสุด และจากฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดยังคงแสดงให้เห็นถึงปัญหาของแนวรับที่อ่อนแอ ซึ่งทำให้เสียประตูมากถึง สี่สิบสี่ ประตูใน ยี่สิบ นัดอย่างไรก็ตามเอสโตเนีย ยู สิบเก้า ก็มีแนวรุกที่พยายามทำประตูได้บ้าง จึงอาจจะพึ่งพาการโต้กลับเร็วเพื่อสร้างความประหลาดใจแก่คู่แข่งแต่ปัญหาหลักของทีมคือการป้องกันที่ขาดความแข็งแกร่ง สถิติการเจอกันของทั้งคู่จากการพบกันเพียงครั้งเดียวเอสโตเนีย ยู สิบเก้า เป็นฝ่ายชนะแต่เนื่องจากเป็นการเจอกันน้อยครั้งสถิติการเจอกันนี้อาจไม่สามารถใช้ประเมินความได้เปรียบอย่างมีนัยสำคัญ ทีมไหนมีโอกาสชนะเท่าไหร่และมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างช่วยวิเคราะห์จาก ยี่สิบ นัดหลังสุดและ ห้า นัดหลังสุดที่ลงเล่นของแต่ละทีมและสถิติการเจอกันของทั้งคู่แยกวิเคราะห์เป็นแต่ละทีม จากสถิติและการวิเคราะห์เราสามารถคาดการณ์ความน่าจะเป็นของผลการแข่งขันได้ดังนี้ นอร์เวย์ ยู สิบเก้า มีโอกาสชนะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีฟอร์มการเล่นที่ดีกว่า ทั้งจากสถิติ ยี่สิบ นัดและ ห้า นัดหลังสุดประกอบกับความสมดุลในเรื่องของการทำประตูและเสียประตู เอสโตเนีย ยู สิบเก้า มีโอกาสชนะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะเคยชนะในการพบกันครั้งเดียวที่ทั้งสองทีมเจอกันแต่โดยรวมแล้วฟอร์มการเล่นที่ผ่านมายังมีจุดอ่อนโดยเฉพาะแนวรับที่เสียประตูมาก โอกาสเสมอประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากทั้งสองทีมมีการเสียประตูและพยายามทำประตูใกล้เคียงกันบ้างในบางนัดจึงยังมีความเป็นไปได้ที่เกมนี้จะจบลงด้วยผลเสมอ นี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นจากข้อมูลที่มีโดยผลการแข่งขันจริงยังคงขึ้นอยู่กับสถานการณ์และฟอร์มการเล่นในวันแข่ง สรุปผลวิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังครับ หากพี่ๆเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ขอบคุณครับ